ฉันลืมไม่ได้เรื่องราวที่มีกัน อยากจะขอเก็บเธอไว้ ในใจให้ลึกที่สุดจะมีเธอจากฉันไป
มันก็เป็นเรื่องที่ที่มันอาจจะดูเวอร์นะ แต่ว่ามันก็สามารถเอาตัวเองไป relate ได้อะฮะเออกลับชาติมาเกิด มันก็เป็น human relationship ที่ผมมองว่ามันสามารถจะเอาตัวเองไปวางจุดนั้น แล้วก็จินตนาการออกอะไรเงี้ยครับ
หนูคิดว่ามันเป็นไปได้นะคะอืม
ไม่ถึงกับเชื่อแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านเราก็มีความเชื่อนิดนึงว่าเรามันไม่ได้เกิดแค่ชาตินี้หรอก
ก็วันหนึ่งผู้หญิงที่เขารักป่วยแล้วก็ไม่สบาย แล้วก็เสียชีวิตไป เขาไม่สามารถจะ move on ต่อไปได้เลย ไม่สามารถจะเปิดใจให้กับคนใหม่ได้ฮะแล้วก็ผ่านเวลาผ่านไปค่อนข้างนาน จน เพื่อนสนิทของเขามีลูก เขาก็ค่อนข้างสนิทกับครอบครัวนี้ แล้วก็รักเด็กคนนี้เหมือนเป็นลูกตัวเองเลยอะไรเงี้ยครับวันหนึ่งเด็กคนนี้ก็โตขึ้นมา แล้วก็มีอะไรที่คล้ายคลึงกับคนรักของเขาที่เคยเสียชีวิตไป
แต่อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนจะเกิดความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นความรักในรูปแบบไหนและเหมาะสมหรือเปล่าในความคิดของตัวเขาเองที่สับสนอยู่กับความรู้สึกของตัวเองว่า มันคือความรักที่เขาตามหาจริงๆอยู่หรือเปล่า
เราก็ต้องหาคำตอบว่ามันคืออะไร เขาเขาคือคนคนนั้นจริง ๆ หรือเปล่า วันใหม่ ครั้งสุดท้ายเราเจอกันวันใหม่ตัวเท่านี้เอง แล้วชินกับเพลิร์นนะไม่มาด้วยเหรอ
โจทย์ยากที่สุดก็คือ ตัวเรื่องนั่นแหละ มันเป็นเรื่องของความรักต่างวัยในการที่เราจะทำให้ผู้ชายคนหนึ่งและกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งวัยมันต่างกันนะมากขนาดนี้เนี่ยความเหมาะสมมันเริ่มตั้งแต่แรกเลยคือแคส
สู้ๆนะ ค่ะหนูรับบทเป็นวันใหม่นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่แบบเพื่อสิ่งสิ่งหนึ่งแบบเพื่อความคิดของเขาแบบเขาแบบเหมือนรักไทยใช่ไหมคะหนูคิดว่าเขามีความพยายามเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งนี้มาก
รับบทเป็น character ชื่อว่าไทยครับ ก็เป็นสถาปนิก เป็นคนที่คนที่จะรักใครแล้วก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้รักแล้วก็รักเลย เขาก็น่าจะเป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนดีคนหนึ่ง
นี่แก ถามจริงๆเถอะนะ เมื่อไหร่จะ move on
Move แล้ว มันไม่ออนเว้ย
โหเรียนหนักมากเลยค่ะเกี่ยวกับเวิร์กช็อปที่จะเข้าวันใหม่บททดสอบที่ครูหลีเจินให้หนูแบบเข้าใจตัวละครเกี่ยวกับวันใหม่มากขึ้น
ก็ด้วยความเป็นเรื่องแรกของน้องเนี่ยน้องก็ต้องต้องเรียนการแสดงหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเหมือนใหม่มากแต่โชคดีที่เจอพี่ๆรุ่นใหญ่ใจดีทั้งเรื่องเลยเพราะว่าเขาเหมือนจะเป็นรุ่นที่เด็กสุดยิ่งเจอคู่กับพี่ตู่พี่ตู่ก็ช่วยน้องเต็มที่ในเรื่องของอารมณ์หรือว่าการ react ของตัวละคร
มันไม่ใช่ต่างกันเฉยๆมันคือต่างกับกับ character ที่เป็นเด็กเลยอะการที่เราจะเล่นออกมามันต้องระมัดระวังเราเราไม่อยากให้มันเล่นออกมาในเชิงแบบความรักแบบชู้สาวอะแต่มันน่ามันจะต้องเป็นรักที่แบบเขาเชื่อจริงๆอะในใจของเขาเขาเชื่อแบบนั้นจริงๆว่าผู้หญิงคนนี้คือคือคนรักเขากลับชาติมาเกิด
นี่มันยังไงเนี่ยวี วีกลับมาหาไทยใช่ไหม
เราได้พี่ตู่มาพอได้พี่ตู่มาก็เอออุ่นละเพราะอุ่นจริงๆอุ่นคืออบอุ่นแล้วเราก็อุ่นใจด้วยว่าพระเอกของเราไม่ถูกมองเป็นตะเท่าของงูแน่นอนมันต้องรักจริงๆแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นสิ่งนี้คือโจทย์ที่ยากที่สุด
วิวตรงนี้สวยจัง ทำไมไทยไม่เคยพาวันใหม่ขึ้นมาดูเลยอะ
แล้วด้วยความที่ที่คนคนนี้เขารักเด็กคนนี้ตั้งแต่เกิดในฐานะที่เป็นลูกเพื่อนแล้วเขาก็ช่วยกันเลี้ยงช่วยช่วยดูแลมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขาสับสนประมาณหนึ่งครับมันคือเด็กคนนี้นะที่เราเห็นตั้งแต่เล็กแล้วก็มันจะเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีเส้นเส้นตรงนี้ที่เราต้องเล่นให้มันไม่ดูความรักในเชิงชู้สาวแต่ว่าเป็นความแบบความรักจริงๆกับคนคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ความเป็นพี่ตู่ก็คือตรงอยู่แล้วซึ่งแทบจะไม่ต้องตีโจทย์อะไรยากเลยแค่ระวังในสิ่งที่เราระวังแต่แรกก็คือเรื่องรักต่างวัยที่จะดูไม่ให้ข้ามเส้นของกันและกันแต่ว่าพี่ตู่ก็คือ carry ออกมาได้ดีมากๆทั้งเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความอบอุ่นความอ่อนโยน ความโตเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนรักในเวลาเดียวกันซึ่งมัน ออกมาดีมากๆ
character มันใกล้เคียงตัวพี่ตู่มากอ่ะใช่เลยอ่ะเป็นไทยได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราเลย direct เฉพาะความคิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนตัวของน้องสตาร์ใส่ในเรื่องของความคิดรักอ่ะอ๋อเพราะนี้เพราะนี้เพราะนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวละครทำอย่างในภาพยนตร์
มีซีนหนึ่งที่พี่ตู่ต้องดุใช่ไหมคะอันนั้นก็คือร้องจริง
มันไม่เหมือน มันบังเอิญ เธอไม่ใช่วี
ใช่ พี่ตู่เสียงดังหนูก็ร้องเลย <laughs> ตกใจค่ะ
เป็นซีนที่จะต้องเลือกระหว่างจะปล่อยหรือไม่ปล่อยทั้งคู่เราว่ามันเป็นซีนที่อีกคนก็ยื้ออีกคนก็ต้องปล่อยเพราะว่ามันไม่ถูกต้องในในหลายๆมุม มันเลยกลายเป็นความต้องการของคนสองคนที่มันขัดแย้งกันแต่ทั้งที่รู้ในใจว่ามันต้องการแบบเดียวกันทั้งคู่อะแต่มันก็ต้องตามแบบไหนตามใจหรือว่าตามความถูกต้อง มันเลยออกมาแบบ อึดอัดดีค่ะ
พอทราบว่าเป็นพี่ออฟกำกับก็รู้สึกว่าเออน่าตื่นเต้นแล้วก็การร่วมงานกับพี่ออฟก็เป็นจริงๆก็สบายๆนะพี่เขาค่อนข้างน่ารักแล้วเขาเข้าใจนักแสดงอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆพี่ออฟค่อนข้างปล่อยผมอะในเรื่องนี้เรา create character ของเราได้เต็มที่
เป็นผู้กำกับที่น่าจะใจดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าหลายคนได้ร่วมงานหนูว่าแบบต้องรักพี่ออฟแน่นอน ใจเย็นกับหนูมากๆเลยค่ะ หนูเป็นนักแสดงใหม่ที่โชคดีมากๆเลยค่ะ
พี่บีบีก็จะเป็นคนที่แบบคอยแบบเรามีอะไรเราคุยกับเขาเราก็จะรู้สึกเออสบายใจเออทุกอย่างโอเคไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบว่ามี energy ของคนรุ่นใหม่อืมเขาจะแบบ เร็วอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีอะไรก็จะปรึกษาพี่บีบีตลอดเลยค่ะ แล้วก็พี่บีบีเหมือนเป็นแบบ acting coach ในกองให้ด้วยค่ะ
ต้องให้น้องเขาฮะในเรื่องของความตั้งใจอะตอนที่ถ่ายเรื่องนี้น้องสิบสี่เองมั้งสำหรับเด็กอายุสิบสี่คือเขาโฟกัสมากๆเลยนะเรื่องประสบการณ์อาจจะน้อยเพราะว่าเป็นเรื่องแรกอายุน้อยที่สุดตั้งแต่เคยเล่นกับใครมาสำหรับบทนางเอกอะฮะ
เล่นอะไรเนี่ยไทยไม่เอา
ว่างนักเหรอถึงมาถ่ายเนี่ย
ฉันสงสัยว่าวันใหม่เป็นวีกลับชาติมาเกิดว่ะ
เราที่มี
ไอ้ไทยลูกกูตกลงแล้วมึงยังไงกับลูกกูวะเนี่ย คือกูไม่รู้นะเว้ยว่าวันใหม่จะรักมึงหรือเปล่าหรือชอบมึงหรือเปล่าแต่มึงรู้ใช่ไหมมึงต้องทำยังไง
ตอนนี้ลูกยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ความรักมันอาจจะไม่ได้จบแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะลูก
ให้นานที่สุดจะมีเธอจากฉันไป
ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับดูภาพยนตร์เรื่อง See You Again ขอเจอเธออีกสักครั้งก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจทำมากๆแล้วก็พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์กำกับด้วยใครชอบโรแมนติกดราม่าห้ามพลาดเลยครับเรื่องนี้
See You Again ค่ะ ขอเจอเธออีกสักครั้งในช่อง Monomax นะคะ